สวัสดีครับ ตอนนี้ก็ เยี่ยมช่อง PC เกมซิ่ง ครับอุ้ยโดนไล่โดนไล่เดี๋ยว ฝากอะไรกดติดตาม subscribe แบบด้วยเอ้ย <coughs> กดต้องอย่าง dislike พอ เข้าใจ ไปไปแต่งเงินล้วนเว้ย อุ้ยชนชนโอ้อย่าสะกิดนะน้อง เสียทองนะจ๊ะเอ้า อย่าสะกิดนะน้องเสียทองเป็นโหลบอกเลย รถพี่แต่งเงินล้วนมาเด โอ้ยแรงเกินสะบัดเลย พุ่งกลางไปดิผ่าไฟแดง แรงเกินอ่ะน้องๆ โอ้มุมมองบุคคลที่หนึ่งโคตรสวยเลย มามาไปดิไปดิมามา โคตรสะบัดอ่ะ ไปพุ่งไม่สนใครไป ไปแล้ว โอ้โหชน โคตรสุดโคตรสดแรงจริงสีท่อนะท่อคู่ ท่อคู่สีท่อที่เอา แรงไม่แรงอ่ะ เงินล้วนได้เฮ้ยคุณต้องเสียทองผมเป็นโหลแล้ว <coughs> เงินล้วนโคตรเจ๋งอ่ะใครทำได้วะ โคตรลื่นเลยถนน ลื่นมาก <coughs> ติดคอเลยอ่ะ ชนรถพี่เสียทองเป็นโหลอ่ะ ใครมองก็ต้องว้าว ไปไป ใครมองก็ต้องว้าวนะฮะ สาวๆอุ้ยโอ้โหกระเด็น โคตรโหด แรงไม่แรงเบรกไม่อยู่ แรงนะน้องเบรกเป็นทองนะคะ สุดยอดไปเลยอะ โอเลมโบอย่ามาสู้เลย อันนี้วิ่ง103อะโอ้โหแลมโบวิ่ง104เอ้า สู้ได้ไหมเนี่ย เฮ้ย โคตรแรงเลย เข็มไม้วิ่งกี่วะ 120เข็มไม้วิ่ง120โหปิ้นเลย ดีนะยางไม่แตก เราจะจับประคันแดงลองดู <laughs> เท่ โอ้โคตรแรง เหยียบนี่คือฟรี ขายติมค่ะขายติมโอ้โห โอ้ยโอ้ยโอ้ยโหสะกิดเงินพี่ได้ไง เงินทั้งคันนั่นน่ะทำหลอมเหรียญทำนั่นน่ะ เฮ้ยล้อพังนี่หว่า รถเงินพี่ล้อพังแล้ว เอาไปจอดดีกว่าใครอยากได้เอาไป สุดยอด หาคันอื่นดิ เฮ้ย คันแรงไปแล้ว <coughs> เฮ้ยนี่ไงคันแรง <coughs> พอไหมนะ แกแอมนิดนึงว่า รถมันโหดนะเอ้ยมาขโมยรถแรงแกแอมนิดนึงขโมยรถแรง อุ้ยอุ้ยชนชน เฮ้ยไปชนทำไมวะ ดูอุ้ย มาเลนไหนนะ ดูความแรงดิ โอ้แรงโอ้โห โคตรแรงอ่ะโอ้โอ้เอารถไม่อยู่โอ้โห เอารถไม่อยู่เอารถไม่อยู่นะฮะ รถไม่อยู่นะฮะมาอยู่ โอ้ย โอ้ ต้องเอาไปแต่งแล้ว ตรงไหนมีวะ นี่ไง ที่แต่งอยู่นี่แต่งรถ ก็ไม่ไกลมาก ดูซิมันจะแต่งอะไรได้อีกมั่ง อุ้ยเสียงก็โหดแล้ว ถ้าแต่งได้อีกแรงกว่านี้แน่เลย อุ้ย หลุดโค้งครับ ทำเมืองเขาพังหมด พี่จะจับกันนะ มาดิน้องสาว เอาโหดนะ เหยียบทีนี่ ปิ้วอะ โอ้เสียง ฟังแค่เสียงพอละ เหยียบทีปิวเอ้ยเบียดแรงไม่ได้ เหยียบทีปิวเลยอะโห แรง โอ้โอ้ โอ้ โดนเบียดตลอด นี่ไงป้ายทำรถ24 ชั่วโมง ทางนี้เหรอ โอ้ยชนเป็นคนเลยอ่ะ อ่ะ ทางเข้ามา เฮ้ยผมไม่รู้เรื่อง มาซ่อมรถ พังหมดแล้วเนี่ยดูดิ พังหมดแล้วโอ้ยโอ้ย ยับ จับผมไม่ได้หรอกมาซ่อมรถ อ่ะให้อยู่สภาพเดิมมา อันนี้ เอาให้หมด อันแพงๆเอาให้หมด เอาให้หมด ยังแต่งได้นี่หว่าอันนี้แต่งแล้ว อันนี้เอาไป อุ้ยเครื่องแต่งได้นี่หว่า วิสวยอ่ะ เอออันนี้เจ๋งอันนี้เจ๋ง อันนี้สวย มีไฟใต้ท้องรถด้วย อันนี้ดีกว่า ป้ายดำเลย อุ้ยสีเงิน สีเงินนี่แหละ สีเงินเหมือนคันเมื่อกี้ เอ้า กดผิดนะ เอาแค่นี้ก่อนแล้วกัน รอสิอุ้ยไทเท ท่อไทเทอ่ะ ให้ฟังเสียงกัน โคตรแรงอ่ะ อุ้ยอุ้ย อุ้ยแรงกว่าเดิมอีก แรงกว่าเดิมอยู่นะท่านผู้ชม แรงกว่าเดิมมาก อย่าดังดิ ฟังเสียงรถพอ <laughs> อุ้ยชน นั่น ขับชนเอง แต่ว่าท่อไทเทโคตรโหด ต่ำมากเลย ติดถนนเลย อ๋อ ขายไอติมครับ ขายไอติม ข่าวแล้วแรงมันขายไอติมนะฮะ ได้ไหมได้ไหม ดิฟไปเลย รถแข็ง ระดับตำนาน ชน ชน วิ่งกี่วะ ทางตรง ระยะนี้ โอ้ย ไม่ ชนก่อนซะงั้น120แล้ว เอ้ย โอ้ โอ้ย แรงจริง วิ่งเท่าไหร่ โอ้โห เร่งเครื่องแต่ละทีนี่โว้นโว้นเลยอะ โอ้โห แสดงว่าแรงจริง โอ้ย เร่งเหมือนแบบเครื่องจะหลุดเลยอะ โอ้โห สนั่นเลย ยังกับแซดพันมาขับ เข็มไม่แข็งหรือเปล่าวะ มันน่าจะขึ้น100ได้แล้วนะ ไปทางตรงเลย โอ้โห รอบตัดเวทีเอง โคตรโหดอะ อย่างชอบ ถึงแล้ว ถึง100แล้ว จะซัด100เท่าไหร่วะ เฮ้ย ล้อก่อถนนมาก 101แล้วก็ให้น้ำมันกระตุก วิ่งกี่วะ ขอทางตรงๆ